แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o f คนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมได้มีปืนใหม่นะครับทำการลงมาใน BR เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืน Maddox นั่นเองนะครับผมเป็นปืน AR หรือ Assault Rifle เนี่ยนะฮะของเรานะครับผมปืนกระบอกใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมมาฮะวันนี้นะครับผมได้ทำการลองเล่นในโหมด map ใหญ่แล้วนะคือ map ปกตินะครับเนาะ bug โคตรเยอะนะฮะฮอแม่งนั่งได้แค่2คนเองนะฮะ <laughs> ผมก็เลยถือโอกาสมารีวิวในโหมด 20 vs 20 แล้วกันเพราะว่า จะได้แบบว่าเห็นปืนได้ชัดแล้วก็วิเคราะห์กันได้ง่ายนะครับเนาะสำหรับปืนที่แบบยังไม่แต่งแล้วก็ยังไม่เข้ามาใน ตัวเกมจริงๆนะครับส่วนในปืนที่ในตัวที่มันแต่งแล้วนะครับผมได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูในวันข้างหน้าได้เลยนะครับเนาะก็นั่นแหละนะผมได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็ทำการแต่งปืนสำหรับโหมด VR ไว้แล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปนะแต่คลิปนี้เรามาลองแบบว่าดิบๆเถื่อนๆนะฮะแบบว่าไม่แต่งไม่อะไรเลยนะฮะตอนนี้ขอหาปืนก่อนหาไม่เจอนะครับ20 vs 20ผมอาจจะไม่ได้ตัดคลิปอะไรเยอะแยะนะครับแทบไม่ตัดเลยดีกว่านะฮะหรือเรียกว่าไม่ตัดดีกว่า <laughs> นะฮะก็จะได้แบบว่าพูดคุยกันยาวๆวิเคราะห์ปืนกันง่ายๆนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังไม่เจอปืนเลยนะแต่ว่าปืน drop ค่อนข้างเยอะนะครับผมเห็นให้เล่นมีบนพื้นให้เล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังหาไม่เจอเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นข้อร้ายไปนะฮะโอเค เจอ red dot นะครับต้องใส่ red dot นะครับตัวนี้คือตัวเนี้ยคือจริงๆผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับณตอนนี้นะแต่ว่าผมจะค่อยๆอธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยรับชมนะครับรับฟังไปพร้อมๆกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะข้ามขั้นตอนเนาะเดี๋ยวไปดูตัวปืนมันก่อนดีกว่าว่ามันจะดีมากน้อยสักแค่ไหนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนนะฮะคลาดเคลื่อนโอ้แล้วตอนนี้กูเข้าไม่ได้ทีเนี่ยโอเค ฮะไม่มีสักทีวะมันอยู่ไหนเนี่ยฮะ Maddox นะฮะถ้าผมอ่านชื่อผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับใครรู้ชื่อมันจริงๆก็ ไม่รู้อะผมอ่านมันเป็นอย่างเงี้ย Maddox นะฮะหรือ เมดด็อกนะฮะประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคไม่มีวะ เฮ้ยทำไมปืนมันหายากจังวะปกติมันต้องมีเซ่นะฮะตอนผมเล่นตอนแรกอ่ะมันมีอยู่นะครับผม แต่ยังไงก็มีแหละถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แสดงว่ายังไงก็มี <laughs> เฮ้ยไอหมอนี่ไปทำอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวนะผมเก็บของก่อนโอเค มันน่าจะเป็นบอทนะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วมา นี่แหละตายไปซะ <laughs> เออนี่ไงเจอแล้วนะครับผม Maddox นั่นเองนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างมันก่อนเลยดีกว่านะสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเดตเกมนะฮะ <laughs> มาดูคลิปผมก่อนก็ได้นะใครที่ยังไม่ว่างอัปเดตเกมหรืออะไรนะครับผมก็จะมาอธิบายเอ้ย เดี๋ยวนะมีคนนะครับขอก่อนนะครับขอก่อนนะครับมานี่เป็นไงล่ะระยะใกล้ ถือว่าเฉียบคมเฉียบขาด เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเขามาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะบอทหรือเปล่าไม่มั่นใจโอ้ไปไหนซะแล้วโอ้โหพอเล็งแล้วมันเดินช้าจัง โอเค โอเคโอเคเอ้ยโอ้โหกระสุนหมดงั้นก็ลูกซองบักเข้าไปเลยเอ้าไม่ตายด้วยเอ้าแล้วกูนั่งทำไมเนี่ย <laughs> โอเค อ๋อฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมไปเอา ไปเข้าวงเลยอ่ะไม่ได้ไปเอานะเพราะว่า AirDrop เนี่ยเราไม่ต้องเอาปืนอะไรเนาะเราเล่น Maddox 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 ไม่ใช่เมนะฮะ ผมพูดผิด โอเคเดี๋ยวหาปืนเอ้ยเดี๋ยวหาของแต่งปืนนี้นะครับไม่ใช่ของแต่งสิพูดว่า mod ดีกว่านะครับ mod ของปืนเนี้ยผมจะแนะนำอยู่ก็คือไอตัวที่ผมใส่นะครับตัวแรกก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับแล้วก็ magazine นะครับแล้วก็ไอตัว กล้ามเนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งแต่ว่าผมก็ใส่ไว้นะครับใส่ไว้เพื่อแบบว่าเท่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ คือเพิ่มระยะเนี่ย ผมยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่า ปืนนี้ระยะมันแปลกๆไงไม่รู้ผมมันต้องรอปืนเข้าจริงก่อนอะถึงจะอธิบายได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับก็คือ กล้ามแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่มระยะไอความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเนาะก็จะอยู่ที่อันนี้นะครับหรือว่าในอนาคตจะปรับเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับคือตอนนี้ปืนมันค่อนข้างจะดีดนิดนึงนะซ้ายขวานะครับไม่ใช่ดีดแนวตั้งผมก็เลยไม่ได้คิดจะใส่ mod กล้ามตั้งแต่แรกแต่ว่าก็ลองดูก่อนนะครับ โอ้ชนต้นไม้ชนบ้านชนทุกอย่างเลยกูทีนี้แหละ นะฮะ ก็เดี๋ยวขับไปหาคนไปหาของกันก่อนนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ยาวๆนะฮะคลิปนี้ยาวๆลองระยะไกลกันก่อนเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมว่าผม ก็ยิงโดนนะ ศัตรูมันก็ไม่ได้เดินไปไหนมากมายนะครับ โอเค <laughs> ต้องลองใหม่จะไปโทษปืนไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองครับโอ้อันนี้กูยิงไม่โดนฮะกูโคตรกากเลยฮะ อันนี้โอเคได้อยู่ระยะกลางถึงใกล้ผมมองว่าปืนนี้แม่งสุดเนี่ยระยะเนี้ยผมว่ามันสุดนะแต่แอบเบาไปนิดนึงว่ะนะครับแอบเบาไปนิดนึงออกมาดิออกมาดิหนูในระยะเนี้ยผมว่าพอได้ ระยะเนี้ยสู้ได้เลยครับแต่ว่าถ้าระยะไกลออกไปหน่อยผมว่ามันยังเบาอยู่นะหรืออาจจะต้องใส่ระยะ damage เพิ่มผมก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับปืนนี้นะ แต่ตอนนี้ผมมองว่ามันยังไม่เท่าไหร่อันนี้ผมยิงไม่โดนเองนะครับไม่เกี่ยว อันนี้ผมยิงไม่โดนนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับปืนนี่กูยิงไม่โดนนะฮะนี่โดนแล้วโอเคพอจะโดน เดี๋ยวผมขึ้นไปเอากระสุนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ากระสุนจะหมดแล้วนะฮะตอนนี้กระสุนเหลือแค่ไม่กี่นัดเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ปืนมาตรฐานของเขานะครับมันมีให้มาอยู่แล้ว40นัดนะครับเนาะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ มากๆเลยนะครับสำหรับในตัวปืนเริ่มต้นนะครับเยอะมากๆเลยแต่ก็นั่นแหละ นะครับมันต้องหลายองค์ประกอบรวมกันถึงจะมองว่าดีนะครับนี่ขอนี่วิ่งตรงๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ เห็นไหมว่ามันจะเบานะครับมันจะเบากว่าพวก M4 AK นะครับ แต่เรื่องของการลั่นไวและลั่นเร็วกว่าแน่นอนครับ AK ลั่น55ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะขอโทษนะครับส่วน M4 ลั่น68มั้งนะครับส่วนตัวนี้ลั่น72นะครับคือมันห่างกันประมาณนี้แหละนะครับก็จำไม่ค่อยได้นะแต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คือตัวนี้ลั่นไวกว่าแต่ก็ นี่ไงล่ะเห็นป่ะเรื่องของ damage ของมันยังไม่ค่อยถึงนะครับยังไม่ค่อยถึง AK นะครับสู้ AK Oden อะไรพวกนี้ค่อนข้างยากเนาะเห็นไหม คือระยะมัน เนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะผมจะยิงไกลๆให้ดูเนี่ยเห็นป่ะ คือมันได้อยู่นะครับแต่มัน คือมันพอๆกับ M4 แต่มันไม่นิ่งเท่า M4 อ่ะผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคือรวมๆแล้วผมมองว่ามันเหมือน M4 นะครับแต่ว่ามันนิ่งไม่เท่า M4 เท่านั้นเองนะครับก็เลยยังมองว่า M4 ดีกว่าเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับในเรื่องของ ความดีนะตอนนี้นะดูแบบตอนนี้ตอนที่ยังไม่แต่งนะครับคือ M4 ดีกว่านะครับผมก็เปรียบเทียบกับ M4 ไม่แต่งเหมือนกันนะครับไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับแต่งแล้วนะคือไอ้ Maddox กับ M4 เนี่ยทั้งยังไม่แต่งทั้งคู่อ่ะผมมองว่า M4 มีความดีกว่านะครับในเรื่องของความแม่นยำความนิ่งความเกาะกระสุนอะไรเงี้ยนะฮะผมมองว่า Maddox ยังสู้ในส่วนของ M4 ยังไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็นั่นแหละต้องรอของแต่งเข้ามาแล้วก็อาจจะมีการ buff nerf จากทีมงานอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะดีมากกว่านี้ก็ได้อาจจะเป็น meta ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปืนนี้นะครับมันมีโหมด2โหมดเนาะอันนี้คือโหมดปกติแต่อีกโหมดหนึ่งก็คือเราต้องใส่ กล้องปืนนะครับมันจะเป็นกระบอกปืนเขาเขียนไว้อย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวที่ใส่แล้วยิงออกทีละ2นัดก็เดี๋ยวรอดูผมรีวิวในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะฮะผมรีวิวแล้วแหละนะครับรอลงคลิปนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะคือ มันยิงออกทีละ2นัดนะครับแต่ก็นั่นแหละผมไม่ spoil เยอะแล้วกันใครอยากลองเองก็ลองนะครับแต่ใครอยากรอดูผมก็รอดูพรุ่งนี้ได้เลยอันนี้กระตุกอะไรเนี่ยนี่ไง ยิงไปนะครับคือเรื่องแรงดีดแนวตั้งอ่ะผมไม่ติดเพราะว่ามันนิ่งมากๆนะครับมันนิ่งมากๆแรงดีดแนวตั้งแต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไม่ค่อยเยอะแล้วก็แรงดีดซ้ายขวามีค่อนข้างจะ ก็มีแต่ไม่ได้มากถึงขนาดน่าเกลียดนะครับ ก็มีปัญหาอยู่เรื่องของแรงดีดแนวนอนเนาะครับเนาะซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย แต่หนักๆเลยก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงของเขาเนี่ยปืนเริ่มต้นของเขาเนี่ยผมมองว่ามันไม่เท่าไหร่ นะครับไม่เท่าไหร่ มันยังไม่สุดนะครับยังไม่สุดมันเพิ่มได้มากกว่านี้นะฮะ โอเค แต่ก็กล้าการันตีนะเวลานี้นะครับว่ามันไม่ใช่ meta นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่มีปืนแดงออกมาขายยังไงล่ะ <laughs> ถ้ามีปืนแดงออกมาขายมึงการันตีเลยว่า meta แน่นอนนะแต่ว่าก็ไม่อาจจะไม่การันตีขนาดนั้นเพราะว่าเมื่อปืนที่ผ่านมาไอ้ปืนอะไรนะ ปืน EM2 นะครับที่มีปืนแดงออกมาตอนมันมาก็ไม่ได้ meta นะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะฮะแต่ก็ซื้อไว้แล้วนี่ฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ EM2 มันก็ดีแหละฮะแค่ไม่เท่าโอเดนเท่านั้นเอง <laughs> นี่เห็นไหม มันก็แรงอยู่นะครับ นี่ไงล่ะแล้วนี้ร้านเขานะครับนี่เนี่ยระยะเนี้ยสบายเห็นป่ะมันเข้าหัว27เลยนะระยะเนี้ยนะครับยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้ว โอเคเอาไม่มีของอีกกระสุนก็จะหมดนะครับนี่หมดแล้วกระสุน โอเคแต่ผมวิ่งหากระสุนก่อนแล้วกันนะครับ บอกได้เลยว่าคลิปนี้ยาวๆนะครับยาวๆดูกันเต็มๆนะฮะไม่ต้องตัดไม่ต้องทอนนะ <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกคือคลิปตัวนี้มันสั้นอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ตัดมันเนาะคือถ้าเป็นในแมปปกติเนี่ยผมจะตัดคลิปค่อนข้างเยอะจาก20นาทีลงมาเหลือ10นาทีเนี่ยคือหายเป็น10นาทีเลยนะครับในคลิปปกติที่ผมลงแต่ในคลิปเนี้ยคือมันไม่มีอะไรไงนะฮะก็คือบวกกันอย่างเดียวเก็บของนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือก็เลยแบบไม่ตัดละกันนะครับจะได้ชมแบบยาวๆเนาะครับเนาะว่า ยังไงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอหาโอ้ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเว้ยโอเคเอ้า โอ้โห ไม่มีกระสุนเหรอเดี๋ยวผมไปกล่องนู้นก็ได้ไอ้นี่นี่เดี๋ยวกูไม่มีกระสุนนะเดี๋ยวผมหากระสุนอ๋อนี่ไงครับได้แล้วก็ก้ามทองก้ามทองไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลยนะสำหรับปืน Maddox นะฮะคือมันนิ่งมากๆอยู่แล้วนะครับปืนนี้ ในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งเข้าใจไหมนี่เห็นป่ะตายไม่ใช่ระยะใกล้อ่ะผมว่ามันกินหลายๆปืนเลยนะระยะใกล้ผมมองว่ามันกิน M4 ด้วยซ้ำนะแต่ ผมว่ามันไม่กิน M13 ว่ะในระยะใกล้ผมมองว่ามันสู้ M13 ไม่ได้ในระยะกลางสู้ M4 ไม่ได้ในระยะไกลสู้ AK กับ M4 ก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็ พอเล่นได้แหละอาจจะไม่เมตาเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องรอดูตอนแต่งปืนทีเดียวอะนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้เข้ามาให้เราลองเล่นแบบแต่งเนาะก็ต้องรอในอนาคตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีปืนส้มไม่ใช่ปืนแดงก็อาจจะแบบว่า อาจจะดีขึ้นมานิดนึงก็ได้นะฮะมันมีปืนส้มมาขาย <laughs> แต่ลำกล้องมันดูง่ายขึ้นนะปืนส้มผมไปดู spoil มาแล้วนะครับแต่ผมบอกไว้ตอนนี้เลยว่าผมอาจจะไม่ซื้อนะครับสำหรับปืนส้มของ Maddox นะฮะ ผมจะเก็บไว้ซื้อเจ้าตัว M4 <laughs> ผมจะเก็บไว้ซื้อ M4 อ่ะมันเท่มากเลยนะ M4 กีตาร์เนี่ยไอตัวข้างหลังเห็นว่าที่มันไอหัวขาวๆขวามือนะฮะมันถือ M4 อยู่นะครับน่าโคตรเท่เลยผมอยากได้นะครับผมก็จบไปแล้วนะนอกเรื่องไปซะเยอะเลยปืน Maddox คือยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่ารอดูผมรีวิวหนักๆจริงๆในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ Maddox ผมการันตีนะตอนนี้ว่าไม่ใช่ meta แน่นอนนะครับปืนอื่นยังดีกว่าเยอะเนาะก็ลองไปจับกันได้นะฮะบ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ